สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันในช่วงบ่ายค่ะของมืออ่าวันที่สี่นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางของปู่บุญมีค่ะงวดที่ผ่านมา เข้าตัววิ่งนะคะแล้วก็เข้าตัวเด่นแล้วก็เข้าจับคู่นะคะจับคู่กับเกือบเข้าสามตัวโต๊ดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาติดตามนะคะสำหรับแนวทางของปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะ แนวทาง <laughs> สิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค้ากล่าวนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพรโอ้เป็นจั่งใด ร่ำรวยเบิดทุกผู้ทุกคนอยู่บ่
ค่ะบัวค่ะ
ใครอยู่มามือปู่ลุกได้อะ
เอาปูเป็นอะไรคะปู
ใครตัว
เออใคร
ต้อนรับปีใหม่ย้านหมู่ได้ลื่นว่าซั่น
โอ้ยอันไหนก็ยันตะมูได้ลื่นเนาะปู
<laughs> ย้านหมู่ได้ลื่นมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
อืม ไข้ไข้ขึ้นบักใหญ่เลย
ค่ะปู
ฟังเสียงก็รู้จักดอก
<laughs>
อืม เป็นจั่งใดโชคโชคมันหมานอยู่บ่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
โอ้ยของปูเกือบเขาสามตัวเนาะค่ะปู
เข้าสามตัว
ค่ะ
อืมคันได้ มาย้ำ โค้งสุดท้ายนั่นก็สิได้สองตัว
อ๋อค่ะปู
ตรงตรง บ่ได้กลับ
ค่ะ
ยาก
ตัวใดอะปูสองสองป่ะคะ
อียุเกิดมันออกลูกสองตัวห้าสองหั้นแหล้วเว้ย
<laughs> เออค่ะปู
ว่าเอามาได้เดี๋ยวนี้บ่ฝัน
<laughs>
<laughs> มันออกลูกสองตัวมันต้องออกห้าสองว่าซั่น
อืม ค่ะ
อืม
แม่นี่ดีตัวแหละครับปู
แม่นอีหลีนั่นล่ะเว้ย
โอ้
ผู้ใดบ่เชื่อก็สร้างเด้อ
<laughs>
<laughs> บ่บ่เชื่อก็สร้างเอามื้อนี้ก็ สิลงให้ ล็อกข้ามเศียร
ค่ะ
ข้ามเศียรก็เข้าเนาะ
ค่ะปู
ห้าสองห้าสองสาม
ค่ะ
เก็บได้สามตัว
เหยียบได้สามตัว
อืมหลุยแต้มหนึ่ง
ค่ะ
นี่อยู่เกิดมันบอกให้ปู่ไปซื้ออยู่
<laughs>
มันกวนปู่อยู่
เนี่ยไปหาเจ้าเลยยกเกิดใหญ่
มันบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
แล้วมื้อนี้ก็ลงให้ มี เอาเขียนเขียนนี่
ค่ะแล้วก็น้อยสีท้ายเอาก็ได้แล้วครับปู
อืมอืมใช่เอา
ค่ะปูค่ะ
อ่า ห้าหนึ่งห้าสอง
ค่ะปู
เข้าห้าสอง
อันนี้คำเขียนเนาะครับปูเนี่ย
อันนี้คำเขียน
ค่ะ สำหรับบัดนี้ปูค่ะล็อกเงินล้าน อยู่นำกันนี่จ้ะ
เปิดไปหั่น เปิดปื้มไปโลด อืม
ปื้ม
อืมปื้ม
ปื้มปูแล้วลงปื้มแล้วมั้ย มันล็อกเงินล้าน เอามันตรงกันเจ้าคู่วัดปูนี่
เดี๋ยวมันตรงกันเองของมันดอก
ตรงกันแปดสองตัวน่ะ
ทายโลด อืม
โอ้ย เอาเว้ยมันสิตรงกันของมันเตี้ย
ทายไปโลด เออ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ตรงของมันเอง
ค่ะ
อืม
มีตรงกันอยู่นี่ปูเนาะ
อืมมีตรงกันอยู่
มาแห้งบ่ปูหาสาม
มันคอยหยองมาเด้
อ้าว
อืม
ก็สิเป็นจังซั่น
<laughs> มันบ่ได้มา
ค่ะปู
บ่ได้มาแรงบ่ได้มันคอยหยองมา ย้านคนรู้จักแหม
เออ
อืม
แบบอักเอาอันติปู
เออแบบอากเอา
อืมค่ะ
คันมาแรงมันก็ มันลืมบึมบั่มมาตั่ว
ค่ะ
คือจั่งลมพู้นแหล้ว อันบัวลอยหั้นแหล้วบึมบั่มบึมบั่มมา
ค่ะ
อันนี้มันหยองมา คอยมา
อืม
งวดนี้ก็ ล็อกข้ามเศียร มี มีเลขสี่ตัวก็ สองห้าแปดหนึ่งเนาะมีสองห้าแปดหนึ่ง
ค่ะปู
อืม แล้วก็เลขบนก็มีสามหกเก้า เลขสามตัว ขวามือก็ ขวามือซ้ายมือล่ะขวามือหั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้เป็นผู้ยืนยืนอ่าน
<laughs> ค่ะ
<laughs> นั่งอ่าน สี่ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
จะนำไปวิ่งก็คือ สาม หกเก้า
ค่ะ
แล้วก็ตัวเด่นตัวเด่น ล็อกเงินล้านเด้อ
จ้ะ
เอามาลง ผสมกัน มีสองกับสาม งวดที่แล้วก็ มีห้ากับหกมันก็เข้าอยู่เข้าห้ากับหก
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
งวดที่แล้วก็ อันนี้มาจับคู่ก็มีสองหนึ่งเอ่อหนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็สองแปด แปดสอง แปดห้า จับให้สี่คู่
ค่ะ
แล้วก็ เลขสามตัวก็มีสามคู่ มีสองสาม สี่ แล้วก็ ห้าสามศูนย์
ค่ะ
ห้า เก้าเจ็ด
ค่ะ
เน้นๆไปคือ ห้าสามศูนย์
ค่ะปู่
กับหนึ่งห้าสองแปดแปดสอง
ค่ะ
ซุมนั้นจงไว้ถ้ามันออก
อืม ค่ะปู่
อืม ซุมจงไว้มันออกนะมัน มันมันระวังอยู่เด้
ค่ะ
งวดที่แล้ว มันก็เข้า ห้าสองสามเนาะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
ห้าสองมันเข้าห้าสอง
ค่ะ ตัววงกลมพอดีที่ปู่
ครับอืมตัววงกลมพอดี
ค่ะ
จ้าแม่นวงกลมแม่นคักๆอืมขนาดไข่เด้น่ะ
อืม ค่ะปู่ ถือตัว
ซัวบ่ไข่เฮ็ดจั่งใด
<laughs>
<laughs> เป็นโรคผู้สำคัญซ้ำ
ค่ะ
อืม คันบ่ไข่นี่ก็สิวงแม่นกว่านั้นนี่สามตัวพู้นแหล้ว
ค่ะปู่
อืมอันนี้ก็มันก็เลย ได้สองตัวได้สองตัวกันผู้ตัดซื้อก็หมานอยู่เนาะ
ค่ะปู่
อืมคันผู้ตัดซื้อ สำหรับล็อกข้ามเสียนก็มีส่ำนี้ล่ะมี เน้นๆก็คือห้าสามศูนย์
ค่ะ
กับแปดสองกับหนึ่งห้า
ค่ะ
อืม ส่วนหนึ่งสองกับห้าแปดแปดห้านั้น จงไว้มันออก
ค่ะปู่
อืม จักสิเน้นถูกบ่ถูกเด้องวดนี่
ค่ะไข่คือเก่าติปู่
อืมค่าไข่คือกันล่ะ
อืม
อืมย้านหมู่ได้ลื่น
ค่ะ
อืม แต่เจ้าไข่กระดอกกระเดียเว้ยล่ะ งั้นเอางวดนี้ก็สิเอาล็อกเงินล้านลงต่อ
ค่ะ
อืมลงต่อต่อกันไปเลย
ค่ะ
เฮ็ดคลิปเดียวบ่ หรือสิเฮ็ดสองคลิป
เอาเอาสองสองอันก็ได้ค่ะสองคลิปก็ได้ค่ะปู่เอา
มา
จบคลิปนี้ก่อนก็ได้ค่ะปู่ค่ะ
มาด้ามเที่ยนี่ก็ต้องเฮ็ดสองอันแม่เนาะ หรือเฮ็ดสามบ่
<laughs> สองนี่แหละค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะปู่
เอออืม
จ้าการนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นอ่าล็อกขามเสียนนะคะ พี่น้องคะอ่าปูละวิ่งนะคะสามหกเก้าค่ะพี่น้องคะสามหกเก้าเด่นไปที่สองกับสามนะคะจับคู่ค่ะพี่น้องหนึ่งสองหนึ่งห้าแปดสองแปดห้าสองสามสี่ห้าสามศูนย์แล้วก็ห้าเก้าเจ็ดนะคะ ปูแล้วเน้นไปที่หนึ่งห้าแปดสองแปดห้าแล้วก็ห้าสามศูนย์นะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปูค่ะงวดที่ผ่านมา อ่าเข่า ตัววิ่งวิ่งเข่าสองนะคะ ตัวเด่นเข่าห้านะคะ พี่น้องคะกอดข้อกันมาจับคู่กันมานะคะ ปูเราอ่าเน้นให้ห้าสองสามเด้อพี่น้องเด้อปูเราเน้นให้ห้าสองสามแม่แม่ค่ะพี่น้องคะเกือบมันเข่าสามตัวเนาะค่ะก็เลยเข่าตัวตะเล่นห้าสองนะคะ พี่น้องคะเข่าห้าสองนะคะ พี่น้องเอาอย่างไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะอ่าอย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กันไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี